เขาตีนแรด
ต้องเกี่ยวตีนไงเสือ
ถ่ายวิดีโอเหรอ
อ่าถ่ายวิดีโอ
โอ้ เป็นอะไรนะ
วังไอ้ขี้สมัยก่อน
มองไอ้เข้
อ๋อวังไอเข้มีไอเข้ด้วยเหรอ
ครับ
เข้น้ำเค็มหรือน้ำจืด
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วใช่ไหม
ไปอยู่อื่นแล้วไม่เป็นไรที่นี่ไม่มีแล้ว
โอ้ บ๊ายบาย
แถวนี้มีแล้ว
อืม
ไปอยู่อื่นแล้ว
บ๊ายบาย
ตัวติดไหมเดี๋ยว ฮะตัวติดไหมนะ
แรดใช่ไหมคะ
ไม่รู้เลยจินตนาการเอาเลย
เป็นเหมือนช้างเป็นเหมือน
ถ้าเป็นหมอช้างก็ไปหัวเรือแล้วถ่ายกับช้าง
อ๋อ
เอาไปนั่งหัวเรือเลยแล้วถ่ายกับช้าง
เอาถ่ายกันใช่ เดี๋ยวน้ำเลย เดี๋ยวเราเป็นผู้ตาม โอ้ดูทาง สุดยอด
โอ้
คือหลง
โอ้ อย่าว่าสุดยอดเลยอันนี้ยังไม่ถึง
อันนี้ยังไม่ถึง
สุดยอดทำไมอ่ะสุดยอดที่ไหนอ่ะนี่ยอดนี่ทีนึง ยังไม่ถึงยอดเลยยังไม่สุดยอดเลย
ยังไม่ถึงยอดโอเค ไม่สุดก็สุด
เพราะว่า อย่าเพิ่งพูดสุดยอด พูดว่าสุดนู้นก่อน
โอเคตามนั้น
เออ
เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีหนึ่ง
สุดล่างสุดล่าง สุดล่างล่างนะเดี๋ยวสุดยอด
สุดล่างๆพี่ไหวไหมเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
เพราะว่านี่ไม่ใช่ยอดเนี่ยมันล่าง เดี๋ยวก็น่าจะมีอีก เดี๋ยวมีอีก
มีโทรมาอยู่ใช่ไหม
ครับผมมามาเรื่อยเลยครับ
อืม
ไม่ได้พักไม่ได้หย่อน
ไม่ได้พักไม่ได้หย่อนเลย
มันจะมีคิวต่อจากเราเดี๋ยว
ใช่ไหม
ครับ
ให้มาได้ถึงกี่โมงเนี่ย
โอ้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ำๆก็ก็ขึ้นได้เหรอ
ครับผมมีคิวต่อจากเราเยอะเลยวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดจริงไหมเนี่ย
พูดจริงครับ
โอ้ <laughs> ใช่ไหม
ตามลุงไปดูดิ มีคิวต่อจากเราเยอะเลย หลายชุดเหมือนกันนะ วันนี้นะผมว่าวันนี้ ไม่พรุ่งนี้บ้างก็ได้
<laughs>
เมื่อเช้าก็มาหลายรอบเหมือนกัน
อ๋อ เป็นคนไทยนี่เหรอ
ฮะ
คนไทยนี่ใช่ไหม
ฝรั่งก็มาวันนี้
อ๋อ ดูทางซะก่อนนะ
วังสัตว์
<laughs> ดีแล้วแหละที่นาบุญไม่มา
สมัยก่อนจระเข้คือสัตว์กวางที่เรแว
อ่า
แต่สมัยนี้ไม่มีแล้ว
เยอะเลยเหรอมีมีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอจระเข้
ชุมครับสมัยก่อน
ตัวใหญ่ไหม
แต่สมัย ก็ เออพี่ไปบอกไปหน่อยเออไม่รู้ครับ
ลืมไปบอกไม่ได้
เฮ้ยไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่เคยเห็นอ่ะไม่มี
ไม่มีเออ
เอ๊ะแต่ว่าหวานแห ผมไม่เห็นเลย ไม่มี ใช่ไหม มันจริงใช่ไหม
ไม่ได้ยิน
ว่า
ไม่ได้ยินอะไรเลย
โอเคไม่ได้ยิน เยี่ยมยอดฮะ ไม่มีแล้วสมัยเนี้ยมันหมดแล้ว
หมดละโดนกินไปหมดละ หาไม่มีละ
อืมไม่ใช่โดนกินหรอกสมัยก่อนจระเข้มันดุใช่ไหมจระเข้มันเค็มอ่ะแต่สมัยเนี้ย
อ่าฮะ
โอ้โหพอเห็นจระเข้ปุ๊บ คนก็บอกว่า เอ๊ะช่วงนี้ขาดกระเป๋าพอดีเลยเว้ย
เออ
วิ่งเลย
วิ่งเลยใช่ไหม
ขาดกระเป๋า บอกว่าเออไม่กระเป๋าโอ้กระเป๋าโอ้ขาดแล้วกระเป๋าอยากได้กระเป๋าใหม่ว่ะ
อืม
นู่นไหนกระเป๋าตัวยาวไปนู่น
ไปนู่นเลยใช่ไหมได้หลายกระเป๋าด้วย
กระเป๋า มันตกอื่น
เฮ้ย จะยังไงเนี่ย
นี่เรียกเชือกก่อนกันเลือก
อืมเขาเรียก
นี่ก็เชือกเหรอ
เขาเรียกเถาวัลย์
เชือก
<laughs> หาเชือกกระเชือก
อันนี้อันนี้เรียกชิงช้า
<laughs>
อันนี้ถึงเรียกว่าเถาวัลย์ เถาวัลย์ ทาง
เอ้าทางนี้เหรอ
ทางนี้
นึกว่านึกว่าจะไปตามเชือก
เดี๋ยว เห็นป้ายนั่นไหม
ทางลงเรืออ๋อ
โอเคนั่นแหละ
อันนี้ไม่ได้มองอะไรเลยนะนี่มอง มองทางอย่างเดียวเลย
เดินจะดูดู ก็มัวแต่มองที่ไม่มองทาง ไม่ใช่ใช่ไหม
เดี๋ยวเคยมาช่วงฝนตกไหมทางแบบนี้ช่วงฝนตกเคยมาไหม
ฮะ เคยมา
เคยมาใช่ไหมสนุกไหม
ตอนขึ้นไกลขึ้นก็สบาย กับแต่ตอนลงก็ ดูจากสีเสื้อก็รู้
ว่าสนุกไม่สนุกสบายไม่สบาย
เลอะเทอะ
<laughs> มีคนมีคนให้พาขึ้นมาไหมช่วงหน้าฝน
ไม่
ให้ด้วยใช่ไหม
ผมนี่แหละ
อ๋อ
หน้าฝนก็ผมนี่แหละสึนามิมาก็ผมนี่แหละ
อ๋อ ทำมากี่ปีแล้วเนี่ย
ฮะ
ทำมากี่ปีแล้ว
สาม
อ๋อ <laughs> นึกว่าทำมายี่สิบปีแล้ว
สาม สามเอ๋ย
<laughs>
สามนาที หรือสามปีบริบูรณ์
เป็นคน
สามนาทีหรือสามปีบริบูรณ์
เป็นคนตรังเลยใช่ไหมนี่ ใช่ไหม เป็นคนตรังเลยไหม ไม่ตอบ
เดี๋ยวกินมุกก่อน
คิดมุกมุกไม่มา
แบบดัง เออ
มาทะเล
ผมรู้ว่า
แต่มาปีนเขา
หอยมุกที่เนี่ย มันตัวใหญ่แค่ไหนถึงจะได้มุกแบบเม็ดใหญ่ขนาดนี้
เออ อ่าฮะอ้าวว่ามา
รู้ไหมเม็ดใหญ่ขนาดไหนรู้ไหม
ไม่ใหญ่ขนาดไหนมุกเนี่ย
เดี๋ยวผมยิ่งติดแล้วพี่จะเห็นมุกเม็ดใหญ่เลย นู่นไง
นะ
เกาะมุก
โอ้
ต้องใช้หอย
ช่างใช้หอยขนาดไหนเดี๋ยวกูจะกล้าอะไร อันนั้นคือเกาะมุกเนาะ
ครับ
เกาะใหญ่เหมือนกันเนาะ
ครับเกาะใหญ่เหมือนกันครับ
ทำไมเขาถึงเรียกเกาะมุกอ่ะรู้ไหม รู้ไหม
บ่หู
โอ้เอาเป็นเป็นคนอะไรนี่เป็นคนใต้ไหม
คนกรุงเทพ เล่นบ้านดี
อ๋อมีคนมีคนโดนสวนมาพอดี เราต้องรอให้เขาลงมาก่อนไหม
เดี๋ยวพูดภาษาจีนใส่เขา
อ๋อเหรอ
โอ้ 你好
<laughs>
ฮะ
ขอให้ขึ้นก่อน
เออได้
เอาเลย เออ
โอ้อายุขนาดนี้ยังไหวเนาะ สบายใช่ไหม
ขึ้นเขาแล้วยังแบกขิงมาด้วยนะเนี่ย
อืม
เนี่ยมาเลยมาเลย
ไปเลยลูกขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน คนแก่ลงทีหลัง
ขอบคุณครับ เอ่ออีกกี่เปอร์เซ็นต์ อีกกี่เปอร์เซ็นต์
แปดเปอร์เซ็นต์
ฝากถือหน่อย นั่นแหละขี้เกียจลงมาเก็บ
เวลา เวลาขึ้น รู้ไหมทำไมต้องทำเสียงจับจับ
อะไรนะ
รู้ว่าตอนขึ้นบันไดเนี่ยต้องทำเสียงจับจับด้วย
พลักจริง
ไม่ใช่ เพราะว่ามันคือบันไดลิง
ๆอ๋อลิงแจ๊กแจ๊ก
พอรักจริง
อ๋อน่ากลัวมากเลยพี่อย่ามองไปข้างล่างนะ
แล้วก็ต้องหันหลังขึ้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาหารหน้า
โว้ย เปลี่ยนใจได้ไหมเนี่ยไอตอนขึ้นไม่เท่าไหร่ไอตอนลงเนี่ย
ก็บอกใคร
เขาจมป่า ชื่อนี้ จำไว้ให้ดี ว่ามัน ไม่ง่าย
เวลาออกก็ต้องทำเสียงปึ้งด้วย ออกจาก มิติต้องทำเสียงปึ้งด้วย
โอ้ สุดยอด
ทำเสียงปึ้งด้วย
ปึ้ง เขาเรียกประตูมิติ อ่ะตามนั้น
แล้วก็ถ้าวับถ้าวับทางลัดจริงๆมันก็ดูได้สิที่ที่ผมบอก
อ๋อใช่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 
โอเคก็ปึ้งมาแล้วครับ
เราถึงแล้วใช่ไหมเนี่ย
ได้เราปึ้งมาแล้วนี่ ว่าเราปึ้งมาแล้ว
ตามนั้น <laughs> อ่ะตามป้ายเลย อันนู้นเกาะอะไรนะ
ไหนอ่ะ
นู่น
นั่นภูเขาครับไม่เกาะ
อ๋อภูเขา อันนั้นเกาะมุก อ๋อไม่ใช่นี่เกาะมุกอันนั้นเกาะอะไรอ่ะ
ไหน เกาะลีบง
อันนั้นลิบง
ครับ
เห็นไหมลิบงนู่นลิบง นู่นเกาะมุก
แล้วก็ส่วนหลังเกาะมุก ที่เป็นเขาภูเสียภูเขาสีเขานั่นก็คือเกาะกระดาน
โอ้ เกาะกระดานไม่รู้เห็นไหม
หรือเกาะที่จะหาดสวยอันดับหนึ่งของโลก
นี่ นี่คือเกาะกระดาน โอเค
เอ่อเกาะที่ชายหาดสวยสุดในโลกเลยนะ
ใช
ใค่รให้ไปเที่ยวก็ไปเที่ยวด้วย แต่ถ้าจะไปเกาะสะดาน
เออเขาจมป่า เช็คดูให้ดีก่อนมา ถามคนชื่อเดียวดูด้วยนะ ไม่ชัน
ครับ
โอเคตัวเองหน่อย
ไม่ต้อง
เอาไม่ต้องใช่ไหมเอาให้หน่อยนะ
เออ ก่อนจะมาที่นี่เลือกกลุ่มให้ดี และควรเลือกกลุ่มนี้กลุ่มชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้
กลุ่มอะไร
จริง
กลุ่มจำไม่ได้โอเค <laughs>